เอาทำการลือใส่ลือพุ่งแล้วครับ เพราะว่าต้องให้ท่านเกี่ยวมืออื่น มืออื่นต้องได้เกี่ยวนะ งานด่วน รถก็ได้มาแบบด่วนๆยังดีที่หารถได้ ใช้ก่อนจ่ายทีหลัง ให้ก็ยันมาก อืม ฟังนี่ก็ เก็บงานครับเก็บรายละเอียด เพราะว่าต้องเอาตะแกรงขึ้น เพราะว่ารถเพิ่นจอดทิมไว้ไหมพี่น้อง รถเพิ่นจอดทิมไว้แบบบ่ได้หัวซ่าเลยเนาะ อันนี้แอมเพิ่น ใส่จระบีเรียบร้อย โอ้มอนแหลนๆเลยบัดนี้ มันจังสีนะแม่เว้ย มาเบิ่งสร้างดันบัดนี้สร้างดันรีโนเวท รีโนเวทตู้อุ้ม นี่
อย่าไป
อืม บ่มีเฮียแม่นบ่
นี่ถ้าไปมันไม่แน่ ยำเลือดมือเลยเสียเขียวเป็น
งาม
เต็มถุงหมด
ระวังบาดมือ
เกี่ยวกันตัว
เจ็บแล้วบ่ออกดอกสำนั้น บ่ออกแล้วเขาจังได้ก็บ่ออก
ตัวนี้แห้งแล้วแห้ง
ดันดันดัน หมอแบมาแล้ว
เยอะ
มึงเอา มึงเอาซิลิโคนมารีดไว้
แม่น
มันจังบ่บาดมือ
เดี๋ยวให้เตรียมไปอีกก่อนให้ใส่ก่อนหน่อย
ปืนยิงซิลิโคนได้เอาลงไว้อยู่บ่ ไปนำรถเกี่ยวมื้ออื่นจะเช้าจังยิงก็ได้
เอาไปเอาตัวอยู่ข้าง
เอา
มีเรียกเขาไปหรือลบเจ้ามา
<laughs> หางลิ้น มันไปลอยเอาหางลิ้นเจ้า
แห้งแล้วภาษี
<laughs>
เวลาก็นอดจะมาตัวนึงนอดก่อนนึง
นอนน้ำเอื้อยมึงเดี๋ยวเอื้อยมึงเอามาให้
นี่ไปกะทีเอามาบ่พอ หาลักของทั้งหมดนี่ละ
นอนยิงสังกะสีเป็นกระสอบยังอยู่ในเฮือนนั่น
มันลืมมาน้ำนอดสั่น
ตัวสั่นเด้สั่นสั่นซ้ำขอมือนี่
ลืมเอามาบ่พอใช่ไหมผม
เอ้
บ่อยากเสื่อมเลยยิงไว้สั่น
อืมอืม
บ่ให้มันดัง
นี่ครับ หรือเปลี่ยนเมดแล้วครับเดี๋ยวมาเบิ่งทางหน้า ซื้อมาเมดให้ซื้อมาเมดเลย ตัวใดบ่ดีก็เปลี่ยนออกนี่ข้างหน้าก็เปลี่ยน เจ้านี่ เปลี่ยนครบนะครับ ไอ้อันหัวจรวดเปลี่ยนออกหมด
เฮ็ดไปยังไง
ข้างล่างก็ยิ่งขึ้นทั้งนั้นก็ขึ้น เมื่อกี้ขึ้น
มองปากไปเบี้ยวมันหายกระเสื่อมไปเลยมันคือตีงดีแถวขันนอนมาไหนก็
ให้เรามองได้ละโอ้พุ่น โอ้เสริม เสริมไอ
เชื่อมันพ่อ
เสริมเหล็กพอกเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นยังไงของแท้บ่ จำมาร้อน อืมเพราะว่ามันร้อนได้เฮ็ดด่วนเด้ อืมเฮ็ดด่วนครับจำมาร้อน จำมาห่อนอยู่บุรีรัมย์อุบลจำมาร้อน อืมเสมอปั๊บบัดนี้ เอางานด่วนครับพี่น้องรถมาแบบสภาพที่ เพิ่นจอดทิมไว้บ่เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำนะ นะครับ เพิ่นก็เลยให้ ให้มาเกี่ยวมาหยัง ให้มาซ่อมเกี่ยว นะครับซ่อมเกี่ยว ตอนนี้ก็ ไปก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แผ่นเหล็ก
เอาถังน้ำมันใส่สิไปเกี่ยวเลยนี่
ไอ้แม่มันนั่นน่ะอย่าไปเกี่ยวแล้วบ่ จวดเล่นวะ สายพานเครื่องตั้งแล้วบ่
บอกว่าเบอร์ขึ้นก้อนว่ะไฟเปล่าเอาเงินไปใจก่อน
จ้างแล้วใช้ผ่านสูตรหมด
บ่แม่นสายพานเครื่องนี่แม่ได้เบิ่งแล้วบ่
เดี๋ยวสิไปอีกรั้ว
เข่งขึ้นจักหน่อยแน่เด้อ สายพานเครื่องพอสายเครื่องเครื่องมันย่อน เข่งขึ้น ตัวใดนี่เขาก็ไอ้นี่ครับนี่ เขาก็ซอยกันเบิ่งเอานะครับ เพราะว่างานเฮามืออื่นแน่นเอียด ลูกเบือนลูกลอกดีอยู่ ลงนวดดี เดี๋ยวหลังจากนี้ก็สิ เอาน้ำเติมนงเติมน้ำแล้วก็ เอ่อ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วมั้ง
เรียบร้อยน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนหมดแล้ว ก็คือเอาให้จบเลยนะครับ เพราะว่ารถหนึ่งเขาเจ้าจอดทิมไว้ เขาเจ้าบ่ได้ สิเช็คถาเฮาเฮาต้องมาเช็คเอง พอรถรถร้อนรถร้อน รถด่วน ไอ้ละไอ้คือพอเอา รอเย็นไปทำไหนเอาเป่าเลยเป่าถังเลย เป่าเลยเป่าเลย นี่ครับเออพี่น้องเอามามาแล้วมาแล้ว อืม ใส่ละคือว่ามาแล้ว
ออกก่อนดิ
เอาไหม
ทำไมอ่ะ
อืม เป่าอีก <laughs> มันมันคือเป็นผู้ผู้ยัดลงอีกได้ไหมสายไหม โอ้ยสายบนลงหอดเว้ยเป่าจนตาสวด อืมเอา เอาเอิง มีแต่คนโทรมาให้กำลังใจอันคอมเมนต์มาให้กำลังใจอำพลครับขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่ ที่ให้กำลังใจน้องมันมานะครับ ผู้ใดก็ต้อง ตกใจต้องแบบ หัวเสียคือกันนะเนาะรถ อยู่
ตอนนี้ยังบ่
พากันเฮ็ดอยู่ดีๆ
ยังบ่ปานใดอยากได้
อืม
ยังอยากได้ปั๊มนี่อย่างนี้
อืม
อยากได้ปั๊มเสียว่าเปล่าเอาไปใส่อีกเลยนะยัน
จวด จวดเลยนะ
เออเสียว่าอีกอันหนึ่งเลยนะ
เราเตรียมมันนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาบีบไปก่อนอำพลหักท่อนี่ไม่ต้องดึงขึ้นเออหักท่อไว้ เอาน้ำน้ำเข้ามาเติมมันนี่ น้ำร้อยเย็นมา
คนฟัง
นี่นี่ยัดใส่นี่ไว้หักเสียบหักเอาตัวเสียบไหมตัวหักไหม เออเออนั่นยัดลง
นี่ฟังกัน
เออให้ให้มันค้างไว้เวลาเขาปล่อยมันกระดูดเลย
เห็นบ่มีฟังกัน แน่ๆล่างนั่นไง
อืม ของแท้ เพราะว่าต้องต้องเติมล้อเย็นเข้าไปครับ ต้องเติมล้อเย็นพี่น้องนี่ ถ้าบ่เติมล้อเย็นบ่ได้ดอก กุญแจรถไถก็อยู่ในมือต้องแรงต้องแรงอยู่ แคบพื้นที่ เดี๋ยว ตบนี่ล่ะตบฝาปั๊บลงกัน เออ
แม่นบ่
แมน
มันนำฟ้านั่นเลย
แมนอยู่ <laughs> เอาเหนียว เอานี่นี่
ไปแล้ว
นี่ไปแล้วบ่ ไม่ยังเลย วางเลย
ได้ทางแห้งเลยมั้ย
ฮะ
เกี่ยวแค่ความแล้วเรื่อยๆแบบนั้น
โอ้ย
เอาลายสางเอาจ้าคนหน่อยคน
เดี๋ยวเพราะว่านี่ก็สิได้ไปหารถ
ไม่สิมุมยังไงล่ะวัน
เกี่ยวกับเกี่ยวทาอยู่ ฮะ
ไม่สิโอ้ยล่ะวัน
โอ้ยฮะ
เดี๋ยวตัวนั้นเติมมันสิ
อีหยังนี่
อันไว้ตัวมันเลย
ล้างได้บ่
ล่างแบบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขวดขวดขวด
บ่ให้บ่
ขวดขวดน้ำขวดน้ำ ค่อยๆที่เออ เป็นเรื่อยเรื่อย เติมรอเย็นครับพี่น้องเดี๋ยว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 
โดนบ่
เริ่มมันหล่นหล่นเทแห้งเทแห้งพูดเอา ค่อยๆ ไปเรื่อยๆเต็มแล้วเต็มแล้วเอาเดี๋ยวเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆน้อง
เตรียมหมด
เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาให้เป็นกำลังใจทีมงาน นะครับสู่คือเก่าพี่น้องเจ็บ เจ็บแต่จบ สำหรับทีมงานนี่คติประจำใจ ตั้งแต่เก้าหาแล้วพี่น้องเอ้ย ยังมาพ่อยันมาอีกนะ เจ็บแต่จบครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ